อย่างน้อยๆ ก็บ่ได้ผิดได้พานผู้ใดดอก บ่ได้เบียดเบียนผู้ใด ก็เฮ็ดไปตามประเพณีความเชื่อเฮา ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งก็บ่ผิด แต่ว่าการเฮ็ดแบบนั้นก็เป็นอันหนึ่ง คือจั่งอาตมาเว้าไว้ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นนิมิตหมายของคนดี มันกตัญญูจั่งใด เอาใบตองมาวัดนี่ เฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำ อย่างน้อยๆ มันก็คิดถึงพ่อถึงแม่ คิดถึงหน้าพ่อ คิดถึงหน้าแม่ คิดถึงหน้าผู้เพิ่นมีบุญมีคุณแก่เฮา ก็บ่ผิด แต่ว่าอย่าใส่ใจให้มันมากหลายกว่า เอาไปถิ่มเอาไปปะ ดีกว่ามาเฮ็ดทานถวายพระ ถวาย แล้วก็ให้พ่อให้แม่ผู้เพิ่นมีชีวิตอยู่นี่ให้เพิ่นได้กิน เพราะว่าของหมู่นั้นเฮาไปถิ่มสะซ้าย ผีบ่มากินให้ได้ แต่เป็นการระลึกถึงคุณเพิ่นแค่นั้น เพิ่นเลยกล่าวไว้ในติโลกุณฑสูตรว่า อะทาสิเม อะกาสิเม ญาติมิตตา สขาจะเม เปตานัง ทักขิณัง ดัชชา ปุพเพ กตมนุสสรัง เพิ่นก็เลยบอกว่าบุคคลใดเมื่อระลึกถึงท่านผู้มีคุณ มีอุปการะคุณแก่เราแล้ว ระลึกถึงบุคคลเหล่านั้นว่าท่านเคยมีอุปการะคุณแก่เรา เพิ่นว่าชนเหล่าใดระลึกนึกถึงบุคคลผู้มีอุปการะคุณแก่เรา ว่าคนนั้นเคยเป็นญาติเรา ว่าคนนั้นเคยมีบุญคุณแก่เรา เคยทำสิ่งนี้แก่เรา เคยเกื้อกูลประการนี้แก่เรา ชนเหล่านั้นพึงกระทำการขวนขวาย เปตานัง ทักขิณัง ดัชชา ปุพเพ กตมนุสสรัง จงกระทำบุพเปตพลี ด้วยการอุทิศผลบุญผลทานนี้นะไปยังผู้ตายเถิด ผู้ล้มหายตายจากเถิด นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ เพิ่นว่า <clears throat> นะหิ รุณณังวา โสโกวา ยา วัญญา ปริเทวนา นะตัง เปตานัง นะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตโย เพิ่นว่า ความโศกเศร้า ความรำพึง ความรำพัน ความโศกเศร้าเสียใจ แม้น้ำตาแห่งความอาลัยอาวรณ์นี้ ก็ไม่เป็นประโยชน์แก่คนตาย ท่านทั้งหลายอย่าไปเสียเวลากับความโศกความเศร้าระลึกนึกถึงคนตายเลย ท่านจงมากระทำ สังฆัมหิ สุปฏิฏฐิตา ทานของท่าน ทานะโส อุปกัปปติ เห็นบ่ ทานะโส อุปกัปปติ ทานของท่านประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์นี่แหละ มันจะเป็นกำลังมากเพื่ออุทิศไปยังผู้ตาย โส ญาติธัมโม จายัง นิทัสสิโต ญาติธรรมนี่นั่นก็ได้ทำให้ปรากฏแล้ว ปรากฏแบบใด เอาข้าวเอาน้ำ เอาสังฆทาน เอาบังสุกุลมาถวายพระ อุทิศหาผู้ตาย บ่หนำซ้ำยังไปห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ เฮ็ดเป็นตองเป็นแตง ไปยายข้าวสากหาผู้ตาย นั่นล่ะญาติธรรมนี่นั่นได้กระทำให้ปรากฏขึ้นแล้ว ท่านทั้งหลาย มาฟังเอาเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อ นี่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในติโลกุณฑสูตรว่าจังซี่ หมู่เปรตหมู่ผีทั้งหลายนั้นถึงวันถึงเวลาเปรตผีทั้งหลายเหล่านั้น ก็มารอรับเอาส่วนกุศล หรือตายไปแล้วปั๊บก็มาบ้านโลด ดวงวิญญาณบางดวงมายืนอยู่ตามสามแพร่งบ้าง ทางสี่แยกสามแยกบ้าง มองหาซองทางกลับบ้านเจ้าของ พอมาถึงแล้วก็มายืนอยู่ประตูหน้าบ้าน แล้วก็มายืนอยู่ใต้ชายคา มาเห็นลูกเห็นเมียเห็นผัวนั่งกินข้าว เว้านัวหัวม่วน โอ้ย เขาเซาฮ้องไห้นำกูแล้ว บัดนี้นี่ มื้อแรกเขาฮ้องไห้นำกู กินข้าวก็บ่แซ่บ มื้อแรกสองมื้อสามมื้อแรก กินข้าวก็บ่แซ่บ ฮ้องไห้นำกู โอ้ มายืนส่องเบิ่งอยู่หน้าประตู มายืนส่องเบิ่งใต้ชายคา โอ้ย เขายิ้ม เว้านัวหัวม่วนแล้วเนาะ บัดเขาบ่ได้ยินเสียงกูเอิ้นแล้ว เอาว่ากูโศกเศร้าเสียใจ ผีนั่นเขาก็เลยมาบอกว่า เด้อ หมู่ญาติพี่น้องทั้งหลายเอ๋ย ในโลกเบื้องหน้า โลกแห่งความตาย โลกของวิญญาณนี้ บ่มีกสิกรรม บ่มีการทำมาค้าขาย บ่มีการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อ บ่มีการเฮ็ดไร่นาสาโท พวกหมู่เจ้าบ่ต้องเอาของหมู่นั้นให้ข้อยดอก หมู่เปรตหมู่ผีเขาบ่มีแนวหมู่นี้ เขาใช้บ่ได้ เงินทองคำกำแก้วเขากะบ่ได้มีแนวร้านค้าร้านขายซื้อ บุญเท่านั้น หากท่านทั้งหลายผู้มีชีวิตอยู่รับรู้แล้ว ท่านทั้งหลายผู้มีชีวิตอยู่ จงพากันเอาข้าวเอาน้ำนี่ไปทานให้แก่ภิกษุสงฆ์ผู้มีศีล ผู้มีธรรมเถิด แล้วยังอุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่พวกเราผู้ล้มหายตายจาก บุญกุศลเหล่านั้นแหละ จะแปรมาเปลี่ยนเป็นอาหารทิพย์อาภรณ์ทิพย์ ที่อยู่อาศัย ที่มุงที่บัง บรรเทาทุกขเวทนาให้แก่พวกเราดวงวิญญาณผู้ตาย มันเห็นบ่ บัดนี้มันก็เลยพากันมีความเชื่อ เฮ็ดบุญฉลองอัฐิแน่ เฮ็ดบุญแจกข้าวแน่ เฮ็ดบุญหาผู้ตาย เอาหม้อแหกแตกกระโปะบ่ เอาผ้าผ่อนท่อนสบายไตรจีวร เฮ็ดหอดอกเผิ้งหอนั่นหอนี่หาผู้ตาย เห็นบ่ล่ะ นี่ล่ะคือความเชื่อของหมู่เฮา บัดนี้พวกหมู่เฮาเฮ็ดให้ผีเฮ็ดให้คนตายแล้ว อุทิศหาพ่อหาแม่ปู่ย่าตายาย ผลทานนี้จงถึงแด่ ว่าซั่น แด่บิดามารดาปู่ย่าตายาย สิมีน้ำก็กรวด บ่มีน้ำก็บ่ต้องหาสันดิ้นสันโดดกรวด เอาใจเฮานี่ล่ะด้วยความบริสุทธิ์สงบนิ่ง อุทิศไปหานั่นล่ะ บุญมันสำเร็จอยู่ใจ มีน้ำก็กรวดบ่ว่า แต่ว่าบ่มีอย่าไปสันดิ้นสันโดดแล่นหาให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ารอ เห็นบ่ บาดนี้พอเฮาอุทิศส่วนกุศลไปให้ผีให้เปรตแล้ว บรรดาผีบรรดาเปรตบรรดาญาติพี่น้องผู้ล้มหายตายจาก เขาก็ให้พรเฮาได้บัดนี้ เขาเลยให้พรเฮา เขาเลยให้พร บรรดาผีบรรดาเปรตบรรดาพ่อแม่พี่น้องญาติของหมู่เฮา เขาเลยให้พรบัดนี้เนี่ย พอเฮาอุทิศบุญให้แล้ว ผีเหล่านั้นเขาให้พรเฮาได้บัดนี้ ญาติทั้งหลายเหล่าใด นี่เขาว่า ก็สมบัติทั้งหลายเหล่านี้ อันเกิดขึ้นแล้วแต่ญาติทั้งหลายเหล่าใด ขอญาติทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีชีวิตอยู่ยืนนานเถิด เห็นบ่ เปรตและผีทั้งหลายเขาได้ทรัพย์จากเฮาแล้ว คือบุญทานกุศลคุณงามความดีที่เฮาอุทิศหา เห็นบ่ บรรดาผีบรรดาเปรตเขาเลยว่า ทรัพย์ทั้งหลายเหล่าใด อันเกิดแล้วแต่ญาติ อันเกิดแล้วแต่ญาติของเราทั้งหลาย ขอญาติทั้งหลายของเรานั้น ชนทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีชีวิตอยู่นานเถิด ว่าซั่น นี่ผีก็ให้พร เปรตก็ให้พร บัดนี้กติ